นี้นะคะ ถ้าขณะนี้เนี่ย ในหัวของคุณไม่มีเจอรี่นะคะ ก็เกิดคือจะเหลือแต่ธาตุรู้ธาตุ ตัวกายอ่ะคือก้อนดินน้ำลมไฟ ก้อนดินน้ำลมไฟนะคะแล้วก็เหลือแต่ธาตุรู้ ที่มันกำลังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในจักรวาลอันยิ่งใหญ่ตรงนี้สภาวะนี้เป็นสภาวะกลางๆของธรรมชาติพระพุทธเจ้าใช้คำว่าอัพยากฤต นะคะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยคุณเป็นชิ้นส่วนที่มันเล็กกระจิตริดของทั้งหมดที่ไม่มีความสำคัญอะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นตรงนี้คือฌานสี่ตรงนี้คือผัสสะบริสุทธิ์ตรงนี้คือหลอมรวม หลอมรวมเป็นเรื่องเดียวกันหมดนะคะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จะต้องมาจบที่ที่เนี่ย ที่กายอัญญาวานะคือพลังศอกนี้เท่านั้นแต่ถ้าคราใดก็ตามเนี่ยมีเจอรี่ มีเจอรี่ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของมันเช่นกันถ้ามีเจอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะก็เท่ากับก้อนชีวิตนี้หลงทางอยู่ในป่าของเจอรี่ นะคะแค่หลงทางอ่ะหลงทางแต่ที่จริงเนี่ยโดยภาวะจริงๆคุณก็ยังเนี่ยลอยตุ๊บป่องเนี่ยยังไม่มีความหมายเพียงแต่ว่าถูกเจอรี่หลอกว่าฉันเป็นนู่นเป็นนี่ฉันเก่งฉันอะไรต่ออะไรทั้งสิ้นแต่พอเจอรี่หายไปแล้วอ่ะนี่คือสถานะดั้งเดิมของคุณเนี่ยความเป็นประภัสสร มีแค่นี้เองจริงๆนะคะแต่ความไอ้แค่นี้เนี่ยจะต้องอาศัยเนี่ยมหาบุรุษที่ต้องต้องใช้ เวลานานถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปกว่าที่จะมาเปิดเผยเนี่ยข้อเท็จจริงที่เรียบง่ายเช่นนี้ เราจะต้องอาศัยพวกคุณเนี่ยที่ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารเป็นอเนกชาติ นะคะกว่าที่จะมาเจอครูบาอาจารย์ที่จะมาเปิดเผยเรื่องนี้กับคุณได้ เข้าใจไหมฉะนั้น <coughs> สภาวะตรงนี้นะก็คือคือความไม่มีตัวตนความไม่มีตัวตน นะ คำว่าความไม่มีตัวตนตรงนี้นะคะ ฝรั่งเนี่ยนะเริ่มมา หัวเราะเยาะนะคะคนเอ่อชาวพุทธ ว่ามาเชื่อเรื่อง no self non self ไม่มีตัวตนได้อย่างไร เพราะเขาคิดว่าก็นี่ไงเป็น self ของเราเราจะมาบอกว่า no self ได้อย่างไร นะคะตรงนี้เนี่ยที่จริงเป็นเรื่องของคนโง่แล้วยังอวดฉลาดนะคะเพราะว่าเรื่องนี้พระเจ้าจะไม่มีทางพูดเลยถ้ามันไม่ใช่เป็นจริงเช่นนั้นแล้วคุณดูความเป็นอัจฉริยะของท่านนะคะว่าแม้ไม่มีภาพใน Google เหล่านี้เนี่ยท่านสามารถมองออกเนี่ยด้วยญาณของท่าน นะคะอ่ะเรามาดูเรื่องความไม่มีตัวตนเนี่ย I am nothing เนี่ย nothing ยังไงนะคะ ถ้าเรามองอะไรใกล้ ถ้ามองใกล้เข้าใจไหมทุกอย่างมันใหญ่หมด ถ้ามองใกล้เนี่ยเนี่ยอยู่ในห้องนี้ทุกอย่างมันใหญ่หมดแต่ถ้าคุณเนี่ยหัดมองไกลออกไป นะคะเนี่ยถ้าใกล้ทุกอย่างใหญ่หมดนี่ก็สามีฉันนี่ก็ภรรยาฉันนี่ก็ลูกฉันปัญหาของเขาปัญหาของฉันปัญหาโอ้ยใหญ่ใหญ่มากใช่ไหมแต่ถ้าคุณมองไกลออกไปนะคะ look further away อย่างเงี้ยตัวเราจะเล็กลง ปัญหาของเราก็เล็กลงด้วยเราจะสามารถมองออกแหละสงสัยคนนั้นเขาคงตกงานเหมือนเราสงสัยคนนี้เขาคงมีเมียขี้บ่นเนี่ยเหมือนกับเมียเรานะสงสัยลูกเขาคนนี้คงติดเล่นเกมเหมือนกับลูกเราสงสัยคนนั้นเขาคงเป็นมะเร็งเหมือนกับเนี่ยเราอะไรแต่อะไรคุณจะสามารถเนี่ยมอง มองเนี่ยนะว่าโอ้ยคนอื่นเขาก็มีปัญหาความกลุ้มใจเหมือนกับของเราเพราะฉะนั้นปัญหาของเราก็จะเล็กลงตัวเราก็จะเล็กลงด้วยนะคะแล้วถ้าคุณมองไกลออกไปเนี่ยแค่ไกลแค่เรียกว่าถ่ายรูปจากบนเครื่องบินก็หาตัวคุณไม่เจอแล้ว เข้าใจไหมนี่คืออ่าวไทยนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตรงนี้คือกรุงเทพจุฬาอยู่ตรงไหนห้องนี้อยู่ตรงไหนมองไม่เห็นแล้วตัวคุณเนี่ยเริ่มหายไปแล้วถ้าใครมองจากข้างบนเขาไม่มาสังเกตคุณว่าโอ้ยคุณยิ่งใหญ่อะไรแค่ไหนเข้าใจไหมยิ่งในระนาบนี้คุณหายไปแล้วตรงนี้ใช่ไหมเจ็ดสิบล้านคนที่อยู่ตรงขวางตรงนี้แล้วนับเลยโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยหกจุดหกพันล้านคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวมองจากข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่มาสังเกตคุณว่าโอ้โหคุณเนี่ยจบด็อกเตอร์คุณยิ่งใหญ่ไม่มีไม่มีบอมีไกด์แล้วตรงนี้คุณก็ nothing แล้วเข้าใจไหม แล้วถ้ายิ่งระนาบนี้อ่ะ ระนาบนี้เนี่ยคือระบบสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยโลกของเรากี้นี้ก็เป็น somebody แต่ถ้ามาเทียบกับพวกพวก Saturn พวกจูปิเตอร์เนี่ยเข้าใจไหมพวกคุณเราก็คุณหายไปนานแล้วโลกของเรายังเริ่มบอกมีไกด์แล้วเห็นไหมแล้วก็ทางช้างเผือกกาแล็กซี่ของเราโดยมีระบบสุริยะจักรวาลน่ะนะพระอาทิตย์เนี่ยนะเป็นเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซึ่งมันมีดวงดาวเนี่ยมากตั้งแค่ไหนคุณอยู่ที่ไหนถามที คุณน่ะอยู่ที่ไหนคุณคิดว่าปัญหาของคุณใหญ่โตเนี่ยมันอยู่ที่ไหนถ้าในระนาบนี้ ในระนาบนี้ตัวคุณอยู่ที่ไหน เข้าใจไหมนี่คือสถานะที่แท้จริงของเราจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้เนี่ยมีโลกแล้วก็มีตัวเราแปะจึ๊กหนึ่งอ่ะบอกจึ๊กหนึ่งยังใหญ่เกินไปเลยนะคะเราไม่สามารถที่จะหาไอ้ความเล็กกระจิตลิดลิดจนไม่รู้จะลิดอย่างไรของก้อนชีวิตนี้ ที่มันแปะอยู่ตรงนี้แล้วก็กับโลกอะที่มันแปะลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องเนี่ยอยู่ในขณะนี้ไม่สามารถหาได้ นอกจากคำคำเดียว นะคะคำคำเดียวต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษด้วยต้องบอกว่า you are nothing นี่ไม่ใช่พูดอย่าง ไม่ใช่พูดอย่างดูถูก เข้าใจไหม นี่เป็นการพูดแบบปลดแอก liberation ปลดแอกเอาหัวโขนออก เพราะนี่เป็นข้อเท็จจริง เป็นสัจธรรม เป็นสถานะที่แท้จริงของเราจริงๆว่า we are nothing nothing นี่คือสถานะที่แท้จริง บอมิไก ภาษาไทยนี่ไม่มีตัวตนคือเราฟังจนเฝือไง เราฟังจนเฝือจนมันไม่มีผลกระทบกระแทกไอ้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 ตัวเจอรี่อะไรของเราแล้ว แต่มาพูดว่าเนี่ย you are nothing I am nothing โอ้โห นี่ท้าทายละ เนี่ยท้าทายละ ดิฉันไปสอนที่เยอรมันนะคะ พี่กุลลูกศิษย์ของดิฉันเนี่ยแทบจะขอร้องอาจารย์ขอร้องได้ไหมอาจารย์อย่าพูดเรื่อง I am nothing เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะถูกรุม เข้าใจไหมกลัว แต่ที่จริงดิฉันก็พูดเนี่ยคุณแดเนียลเป็นคนจัดนะคะ ให้ดิฉันไปพูดเรื่องกฎแห่งกรรม ดิฉันพูดเรื่องนี้เนี่ยพูดไปเลยประมาณ สามสิบ คน แต่ในที่สุดแล้วก็มีเนี่ยคนเดียวมีเสียงสะท้อนอันเดียวที่บอกว่า Frau Green ดูถูกฉัน หาว่า I am nothing ใช่ไหมหนึ่งคนใน สามสิบ คุ้ม คุ้มแล้ว แต่มีไม่กี่คนเนี่ยมาที่ฉันบอกว่า โอ้โห Frau Green นะ Missus Green you are so brave คุณนี่กล้ามาก นี่ประเทศเยอรมันนะ แล้วคุณสามารถที่จะเอาคอนเซปต์เนี่ย you are nothing เนี่ยมาพูดที่เยอรมันก็บอกว่า I admire you คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว แต่ตรงนี้ดิฉันไม่มีความหวาดกลัวก็จะโดนเหยียบอะไรเงี้ยไม่เป็นไร เพราะนี่คือการพูดสิ่งที่ถูกที่มันแท้จริง เป็นเรื่องสัจธรรม เข้าใจไหม ฉะนั้นนี่คือสภาวะที่แท้จริงของมนุษย์ เขาบอกเช่นนี้นะคะว่าถ้าคุณอยากจะรู้ว่าดวงดาวในโลกนี้เนี่ย ในจักรวาลนี้มีเท่าไหร่ คุณไปเอาเม็ดทรายทุกเม็ดบนโลกนี้นะคะ มารวมกัน ไม่ใช่แค่บางแสนชะอำหัวหินนะคะ เอาเม็ดทรายทุกเม็ดบนโลกนี้มารวมกัน บวกเข้าไปอีก สองพัน ล้าน two hundred billions นะคะ คือจำนวนของดวงดาวทั้งหมดในจักรวาลนี้ โดยมีโลกของเราเป็นหนึ่งกระจึกเนี่ยที่กำลังลอยตุ๊ดป่องตุ๊ดป่องอยู่นะ เนี่ยหนึ่งกระจึก แล้วไอ้มีของพวกเรานะยิ่งกระจึกจึกจึกเล็กลงไปอีกเนี่ยกำลังติดอยู่แล้วลอยตุ๊ดป่องไป ตัวคุณอยู่ตรงไหน คุณเห็นความความอัจฉริยะของท่านไหมที่มาพูดเรื่องอนัตตาเนี่ย ที่มันพูดเรื่องไม่มีตัวตนที่จริงเนี่ย โดยสภาวะแล้วมันไม่มีจริงๆ มันไม่มีจริงๆ แล้วไอ้การการเนี่ย การพูดทุกอย่างนะ ไอ้ความยิ่งใหญ่อะไรเนี่ย เราต้องมองอย่างสัมผัสเนี่ย เรามาดูนะคะ ดูดวงดาวเนี่ยเหล่านี้ เป็นการมองเนี่ยนะอย่างสัมผัสเนี่ยทั้งสิ้น โอ้ตรงไหนนะคะ ถ้าเราเอาโลกของเราเนี่ยนะไป เปรียบเทียบเนี่ยนะโลกอันนี้พูดถึงโลกของเรานะคะไม่ได้พูดถึงคุณเลยไม่ได้พูดถึงด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ไอ้นู่นไอ้นี่นะนะคะไม่ไม่พูดถึงใครอะไรยิ่งใหญ่พูดถึงโลกเมื่อเปรียบเทียบกับพวกนี้โลกก็ยังเป็น somebody นะแต่ถ้ามาเปรียบเทียบเนี่ยกับยักษ์ใหญ่อย่างเช่นเนี่ยจูปิเตอร์นะคะแซเทิร์นพวกนี้โลกของเราก็เล็กลงไปตั้งมากละเห็นไหม เล็กลงไปตั้งมากละนะคะไม่ได้พูดถึงคุณนะเนี่ยแล้วถ้าเปรียบเทียบกับพระอาทิตย์โลกของเราก็เหลือจึ๊บหนึ่งละเห็นไหมจูปิเตอร์ซึ่งกี้นี้เป็นยักษ์ใหญ่ก็เนี่ยเริ่มที่จะเป็น nobody ละเมื่อมาเปรียบเทียบนะคะในจักรวาลนี้ทุกอย่างเราต้องมองอย่างสัมพัทธ์เปรียบเทียบกันอย่างสัมพัทธ์เนี่ยทั้งสิ้นไม่มีอะไรที่บอกว่าใหญ่หรือเล็กแล้วแต่ว่าคุณจะเปรียบเทียบกับอะไรนะคะเนี่ยพระพระอาทิตย์ของเราเนี่ยนะคะมาเปรียบเทียบกับพวกเนี่ยโพล็อกส์นะคะพวกอาร์ทูรุสเนี่ยเห็นไหมพระอาทิตย์ของเราก็กลายเป็นเนี่ยเริ่มเป็น nobody ละจูปิเตอร์ที่กี้นี้เป็นยักษ์ใหญ่ ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งพิกเซลเท่านั้น โลกของเราหายไปนานแล้วคุณยิ่งหายไปนานมากกว่านั้นแล้วเข้าใจไหมนะคะแล้วก็ถ้ามาเปรียบเทียบกับแอนเทเรสกี้นี้เนี่ยพวกอาร์ทูรุสเนี่ยเห็นไหมอาร์ทูรุสกี้นี้เนี่ยมันก็ยังเป็น somebody อยู่แต่พอเปรียบเทียบกับแอนเทเรสเนี่ยนะนี่ก็กลายเป็น nobody ละโลกของเราไหนไหนไหนโลกจูปิเตอร์เนี่ยหายไปละ invisible ละในสเกลนี้ พระอาทิตย์ของเราเหลือเพียงหนึ่งพิกเซลเท่านั้น เข้าใจไหมพระอาทิตย์ของเราเหนือแค่นี้แล้วแอนเทเลสโอ้โหนี่มันยิ่งใหญ่มาก อ่ะลองทายนะคะ ถ้าคุณเนี่ยเอาเอาจัมโบ้เจ็ตนะคะ เอาจัมโบ้เจ็ตเนี่ยนะมาบินเนี่ยในระดับ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่บินเนี่ยนะรอบเนี่ยรอบแอนเทเรสเนี่ยคุณคิดว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงจัมโบ้เจ็ต ถ้าต้องการที่จะบินรอบเนี่ยดาวดวงนี้ที่ชื่อแอนเทเรสเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ลองเดาดูซิใครรู้ไม่ต้องตอบ เดาดูซิเท่าไหร่ กี่ปี ฮะ หนึ่งปี อ่ะใครอีกมีใครอีก กี่ปี คำตอบนะคะ สองพัน ปี จัมโบ้เจ็ตนะ เนี่ย เข้าใจไหม ตรงนี้ต้องการให้คุณรู้ว่าในจักรวาลนี้เนี่ยนะ นะที่เราโหภูมิใจในตัวเองเหลือเกินเนี่ยนะว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยแต่ที่จริงแล้วในจักรวาลนี้มันมีอะไรมากกว่านี้อีกเยอะมากมายมหาศาลที่มันยิ่งใหญ่กว่าเรามันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะไปเปรียบเทียบกับอะไร เข้าใจไหมฉะนั้นมาดูภาพนี้นะ ไอ้จุดเล็กๆตรงนี้เนี่ยไอ้ blue point ตรงนี้เนี่ยก็คือ โลกของเรา ไหมโลกของเราเนี่ยที่เต็มไปด้วยสงครามเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่นะโศกนาฏกรรมเทคโนโลยีศิลปะความก้าวหน้าอารยธรรมเนี่ยนะสัตว์อะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วก็เชื้อชาติศาสนารัฐบาลประเทศอะไรต่างๆมีทั้งความรักความเกลียดชัง ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยจุกอยู่เนี่ยอยู่ที่จุดเล็กๆตรงนี้ หกจุดหก พันล้านคนเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ เข้าใจไหมแล้วถ้าสมมุติเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสเนี่ยมองอย่างนี้นะภาพพวกนี้หลายคนในที่นี้คงจะได้รับแล้วจากการ forward mail เข้าใจไหมจากการ forward mail เนี่ยคงจะเนี่ยได้รับแล้วนะคะแล้วถ้าใครที่คิดตื้น ก็โอเคไปนะไม่คิดอะไรมากแต่ถ้าใครที่คิดลึกหน่อย ใครที่สามารถเนี่ยนะคิดลึกเข้าไปหน่อยเนี่ยนะมันจะมองเห็นความไร้สาระของชีวิตว่าเอ๊ะมันอะไรกันนะ เพราะในระนาบนี้อ่ะที่ในจักรวาลระนาบอย่างนี้มันมองเห็นชัดๆเลยว่า มันบ่มีไกลอ่ะมัน nothing จริงๆแต่ถ้าในระดับใกล้ชิดแล้วโอ้โห ทุกคนนะแต่ละคนแข่งขันกันทั้งสงครามทั้งฆ่ากันทั้งความรักทั้งความอะไรต่ออะไรแล้วมันเจ็บปวดไอ้เจ็บตรงนี้มันเจ็บจริงๆไม่ใช่เจ็บเล่นๆแต่มันเพื่ออะไรกันเนี่ยเพราะในระนาบไกลออกไปมันบ่มีไกลอ่ะมัน nothing จริงๆแล้วมันประสานกันไม่ได้ ถ้าใครที่คิดลึกนะคะไอการที่จะให้ภาพพวกนี้มาเนี่ยแล้วก็ส่งต่อๆกันเนี่ย ที่จริงนะอันตรายสำหรับคนที่คิดลึก เข้าใจไหมคนที่คิดลึกนะถ้าอาจจะเป็นเนี่ยนั่นหนุ่มสาวที่พอเนี่ยคิดลึกไปหน่อยเนี่ยเขาจะมองเห็นในความไร้สาระแล้วเราอยู่ไปทำไมเนี่ยเนี่ยแข่งขันแข่งขันเนี่ยนะอยู่อยู่ไปตะเกียกตะกายไปแล้วในที่สุดก็ตายตายแล้ว turn เป็น nothing เหมือนกับที่สตีเวนฮอว์กิงก็พูดเหรอนะนรกสวรรค์ไม่มีนะคะเหมือนกับเครื่องปิดคอมพิวเตอร์ไปตายแล้วก็จบแค่นั้นเองกลายเป็นศูนย์ถ้ากลายเป็นศูนย์อย่างนี้เราอยู่เพื่ออะไร ตะเกียกตะกายแข่งขันกันเพื่ออะไรเพื่อตายแล้วศูนย์ถ้าตายแล้วศูนย์นะที่น่าจะตั้งขึ้นมาสถาบันยูทเนเซียเข้าคิวกันเลยจะให้ตายแบบสบายๆแล้วศูนย์หมดปัญหาขายดีเป็นบ้าเลยเข้าใจไหม ใช่ไหมฉะนั้น คุณอย่าคิดนะแล้วแล้วแค่นี้เนี่ยที่ฝรั่งเขาให้มาเนี่ย คุณให้คำตอบอะไรได้ไหมที่จะช่วยคุณได้เนี่ย มีไหม ไม่มีนะ พูดแค่นี้เนี่ยไม่ได้ช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกเป็นสุขมากขึ้นแต่ถ้าใครคิดลึกแล้วก็อยากจะฆ่าตัวตายมากกว่าด้วยซ้ำนะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคุณจะต้อง ซาบซึ้งเนี่ยในความเป็นอัจฉริยะเนี่ยของเนี่ยเนี่ยพระทศพลเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา เป็นมหาบุรุษที่สามารถเนี่ยหาคำตอบเนี่ยให้กับชีวิตเนี่ยในท่ามกลางเนี่ยจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่เรากำลังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องยังไม่มีสาระสำคัญอะไรทั้งสิ้นเนี่ยในขณะนี้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยสามารถให้ความรู้ที่เป็นใบไม้กำมือเดียว ท่านบอกว่ารู้เท่านี้ก็พอแล้วนะก็คือว่ารู้ว่าทุกข์เป็นยังไงและจะดับทุกข์อย่างไรรู้ทุกข์กับการดับทุกข์จบ จบ คุณไม่ต้องไปหาความรู้ที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตเข้าใจไหมไม่จำเป็นต้องไปตะลุยจักรวาลที่จะรู้ว่าจักรวาลมันเกิดอะไรอย่างไรอย่างไรเนี่ยนี่คือสิ่งที่เนี่ยเนี่ยปัญญาชนพยายามที่จะทำเข้าใจไหมโครงการที่เซิร์นเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแถวแถวแถวนั้นน่ะเนี่ยอุโมงค์อ่ะตรงนั้นน่ะที่เขาเขาเรียกว่า collider เนี่ยพยายามที่จะหา หาอะไรเนี่ยหาจุดเริ่มต้นของจักรวาลซึ่งไม่จำเป็น คุณผ่านเข้ามาในโลกนี้ในจักรวาลนี้เนี่ยแค่ช่วงสั้นจนไม่รู้จะสั้นยังไง แปดสิบปีแล้วคุณคิดว่าคุณจะมาหาจุดเริ่มต้นของจักรวาลที่มาเนี่ยนับเป็นกี่อะไรพันล้านปีกี่ล้านล้านปีตรงนี้เป็นความหยิ่งยโส เป็น arrogance หยิ่งยโสเนี่ยของเจอรี่ตัวนี้คุณรู้ไหม ตัวนี้ที่เราคิดว่าเราเก่งเหลือเกินที่สามารถที่จะไปรู้อะไรต่ออะไรซึ่งไม่มีทางเลยที่จะรู้ได้ไม่มีทางตรงนี้ยังไงก็ต้องเป็นความลับของสวรรค์ก็คิดว่าจะให้คุณรู้ง่ายๆเหรอไม่มีทาง ฉะนั้นตรงนี้คุณจะต้อง โค้งเนี่ยให้กับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยในท่ามกลางจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ท่านสามารถอัดให้เรารู้แค่นี้ก็พอแล้วทุกข์กับการดับทุกข์ จบเข้าใจไหมแต่ทุกข์กับการดับทุกข์ของท่านเนี่ยก็ยัง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะคะสี่สิบห้าเล่มใช่ไหม ฉะนั้นดิฉันเนี่ยจึงเอามาอัดให้คุณเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน เนี่ยเหลือครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชา นะคะก็คือว่าคุณเนี่ยรู้เท่านี้ก็พอแล้วรู้ว่าจะเอาตาใจมองลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกอย่างไรเนี่ยทำแค่นี้พาตัวใจกลับบ้านอย่างไรจบแค่นี้จบ ข้อธรรมอื่นคุณจะไปอ่านจะไปรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่คุณต้องรู้เท่านี้ก็พอแล้วแล้วก็หลับหูหลับตาทู่ซีทำไปคุณจะสามารถเนี่ยนะกลับคืนสู่สภาวะนี้นะคะ กลับคืนสู่เนี่ยสภาวะนี้ก็คือว่าหายตัวเลย หลอมรวมหายตัวเพราะนี่คือสภาวะที่แท้จริง สถานะที่แท้จริงของเรา เนี่ย our real status in this gigantic universe เข้าใจไหมก็คือว่า we are nothing We are nothing นะคะ I am nothing อ่ะทุกคนนะคะ เอาขึ้นมา นี่ท่านี้นะคะ I am nothing ท่านี้เนี่ยจะบอกว่าอะไรนะ อร่อยก็ได้ ยอดเยี่ยมก็ได้ ฉันจะฆ่าเธอก็ได้นะทุกคนไปอิตาลีอ่ะถ้าอันนี้ขึ้นนะฉันจะฆ่าเธอ I will kill you นะ แต่ถ้าเป็นของอาจารย์สุภวรรณก็ I am nothing นะคะ คุณบอกดาวเหล่านี้นะคะ ตะโกนขึ้นไปสูงๆ ถ้าคุณไปโลกผัสสะบริสุทธิ์เนี่ย เราจะตะโกนให้กับดาวที่อยู่ข้างบนนะ ให้เขารู้ถึงสถานะได้คำตอบแล้ว ได้คำตอบว่า I am nothing เข้าใจไหม แล้วก็กลับคืนสู่เนี่ยจักรวาลอันยิ่งใหญ่นะคะ ก็คือถอดหัวโขนให้หมด liberation ถอดหัวโขนให้หมดเลย อิสระเต็มที่ อนัตตาไม่มีตัวตน I am nothing เอาให้เต็มที่เลยนะคะ บอกกับดาวข้างบนเนี่ย โอ้นี่ก็เหมือนดาวนะ ข้างบนให้เขารู้เลย ให้เขารู้เลยนะ ตะโกนไป หนึ่ง สอง สาม I am nothing ยังไม่ดังพอ เอาอีกทีหนึ่ง เอาอีกทีหนึ่ง นะคะ ตะโกนไปถึงจูปิเตอร์เลย ถ้าดวงไหนเนี่ยมีประชากรที่กำลังเนี่ยนะ หยิ่งยโสอยู่กับตัวเองอยู่ มีตัวตนอยู่บอกเขาว่า you are nothing เหมือนกันนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม I am nothing โอเค ดีมาก ต่อจากนี้ไป ใครจะด่าคุณ ใครจะทำอะไรคุณ คุณพูดกับโอ้โอ้ขอบคุณ ขอบคุณที่จริง ฉันก็ I am nothing ฉันบอกมีไกลอยู่แล้วก็ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำไป ทำไป ตรงนี้เนี่ยนะ โอ้โห คุณจะเบาไปตั้งเยอะเลย เข้าใจไหม คุณจะเบาไป โอ้ย สบายจังเลย นะ เขาจะมาด่า เขาจะมาว่าพี่จ๊ะ เออ โอเค I am nothing ช่วยได้เยอะนะคุณ ช่วยได้เยอะ ทริคพวกนี้ช่วยได้เยอะเลยล่ะ เอาโอเคนะคะ เรากลับมาสู่ตรงนี้ว่า เออ เนี่ย ชาวโลกนะคะ นักวิทยาศาสตร์ชาวโลกเนี่ย เขาก็รู้เพียงแค่นี้เอง แต่พระเจ้าของเราเนี่ยนะ ก้าวขึ้นไปอีกขั้นตอนหนึ่ง ตรงนี้เนี่ย